ยังกูยังน่ะอุคนอก้าวเฮ้ยเฮ้โอ้ยแหมล้านใจยินเลนี่ฮะโอ้ยแ้วก็อือนเศ้าเาเ้ดี๋ยวมาสวนกั้มาสวนกูอ้โ้เจ้าสิเจ้ามาเจ้าสิเอาไม่ใ้เจ้ามากูชื่อซาเข้าว้อมันี่อย